สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับทักทายคุณผู้ชมช่วงเช้าเช้าวันนี้นะครับผมจะ พาคุณผู้ชมนะครับมาดูวิธีการปลูกตะไคร้นะให้แตกกอแล้วก็ให้แตกรากนะครับแล้วก็ให้มีต้นอยู่รอดนะครับวันนี้มีเทคนิคดีๆนะครับง่ายๆมานำเสนอนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะปลูกนะครับพืชสวนครัวนะครับไว้ในบ้านแบบ พื้นที่ไม่เยอะแล้วก็ปลูกง่ายๆนะครับ วันนี้นะครับเรานำเสนอนะฮะตะไคร้นะครับตะไคร้เป็นพืชที่ ทุกครัวเรือนนะฮะจะต้องใช้นะครับวันนี้ผมก็เลยนำเสนอนะวิธีการปลูกในกระถางนะแบบให้ได้ผลนะง่ายๆนะครับ นี่คุณผู้ชมดู นะครับ ตอนนี้ตะไคร้ของผมนะฮะเริ่มจะ แตกกอแล้วนะครับนี่ครับ นี่ตรงนี้แตกกอ นะฮะ ผมปักลงไปสามหัวนะครับนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับมีไม่เยอะก็ปักแค่หัวเดียวก็ได้นะครับอันนี้ก็แตกกอดีเหมือนกันนะครับเหมือนที่ผมเคยปลูกมานะครับใช้แค่ตะไคร้หัวเดียวนะฮะก็สามารถมีตะไคร้นะที่เต็มกระถางนะครับได้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาจะแตกกอไวมากนะ นี่ครับนี่นี่ นะปลูกไว้สองกระถางนะกระถางนี้แค่สองหัวนะอันนี้ก็เริ่มแตกกอแล้วนะครับ นะ แนวขั้นตอนนะและวิธีการปลูกก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับนี่คุณผู้ชมไป มีหัวตะไคร้แบบนี้นะก็เตรียมมานะครับนี่นี่ ตัดตรงนี้ออกหน่อยครับนี่ตรงนี้ตัดออกไปเลยครับนี่ ตรงนี้ครับ นี่ ของผมจะนะสูงประมาณนี้นะหรือคุณผู้ชมนะฮะตัดให้ สั้นกว่านี้ก็ได้นะครับประมาณ เท่านี้ก็ได้นะครับนี่ นะฮะประมาณนี้ก็ได้ครับนี่ได้หมดเลยนะฮะนี่ นะเขาจะออกรากตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ ตรงเป็นปุ่มๆนะฮะตรงนี้ออก เขาจะ มีราก งอกไวมากนะครับ เมื่อได้มาแล้วนะครับในกระถางนะเราก็จะ ผสม ดิน กับปุ๋ยคอกนะครับผมใช้แค่นี้นะถ้าคุณผู้ชมมีแกลบดิบนะครับก็ใส่ได้เหมือนกันนะฮะแล้วแต่ความสะดวกเลยนะฮะแต่ผมใช้วิธีง่ายๆคือใส่ปุ๋ยคอกนะครับนี่ ปุ๋ยคอกเลยนะครับแล้วก็ใส่ดินนะฮะอย่างละครึ่งผสมกันคลุกเคล้านะครับ จากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับก็ปักหัวลงไปเลยนะครับนี่ ปักหัวปักหัวแล้วก็จะเหลือไว้ประมาณนี้นะครับนี่ปักลงไปไม่ต้องลึกครับ นี่ครับ นี่ปักลงไปประมาณ นี้นะครับก็ได้นะครับตัวนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้นะจากนั้นเราก็ ตั้งกระถางของเราไว้กลางแจ้งนะให้โดนแดดนะครับ ทั้งวันเลยนะจากนั้นก็ รดน้ำนะแค่นี้เองนะครับเราก็จะ มีตะไคร้นะครับ ไว้ให้เราทำกับข้าวนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะเจริญเติบโตนะครับนี่กาบ กาบใบตรง ต้นเก่าเขาก็จะนี่ตายไปแห้งเหี่ยวนะครับ นี่ก็จะเหลือต้น ของเขาไว้แบบนี้นะครับหลังจากนั้นเขาก็จะแตกกอแตกหน่อไปเรื่อยๆนะครับจากนั้นก็จะกลายเป็น ตะไคร้กอใหญ่เลยนี่ประมาณนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเขาเลยนะครับหรือนะครับถ้าเรามีปุ๋ยนะฮะก็ใส่ได้นะฮะสูตรเสมอนะครับให้ใส่ใส่ตรงนี้นะครับใช้ช้อนนะครับหรือไม้นะครับทำให้เป็นร่องแล้วก็โรยไปไม่ต้องเยอะนะครับกบรดน้ำตอนเช้า นะครับแค่นี้พอนะฮะ หลังจากนั้นเขาก็จะเจริญเติบโตเองนะครับ นี่ครับ ใบสวยงามนะครับ นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องใส่นะครับให้ เยอะนะครับ สำหรับปุ๋ยเคมีนะครับเราจะเน้นไปที่พวกปุ๋ยคอกนะครับพวก ปุ๋ยมูลไก่นะครับมูลวัวนะครับ ได้หมดนะฮะใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็หัวตะไคร้นะครับคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องปักเยอะนะฮะปลูกสักสองสามหัว นะครับ แล้วก็ปล่อยไว้เลยนะครับก็จะได้ตะไคร้แบบนี้นะครับ ไม่ไม่ต้องไปปักให้รอบๆนะครับเยอะๆนะครับ นี่ใส่แค่นี้พอนะครับ หัวสองหัวนะครับพอนี่แค่นี้นะ นี่ถ้าคุณผู้ชมนะครับ ไม่เชื่อว่าจะได้ผลดีนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับอีกครั้งนะครับ การแตกกอของตะไคร้นะของเราจะ ดีขนาดไหนนะครับอ่า นี่ครับก็รดน้ำเสร็จสมบูรณ์นะตอนเช้านะตอนนี้ให้เขาโดนแสงแดดนี่คุณผู้ชมโดนแสงแดดตอนเช้าอ่อนๆนะครับ หลังจากนั้นก็ ปล่อยไว้แบบนี้เลยกลางแจ้งนะครับเขาชอบแดดนะครับตะไคร้ นี่ ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับฝากคุณผู้ชมที่อยากจะปลูกพืชผักสวนครัวในกระถางนะครับพื้นที่ ไม่เยอะนะครับลองเอาไปปรับใช้นะครับ ในบ้าน ดูนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ